ไว้เลยห้าม หมอนะไม่ให้ปิดก่อนไง
จ้ะ เคยฟัง
นี่แหละปกติเขาปิด1 ทุ่มไง
อาจารย์หมอว่าโอ๊ยรอหนูคนเดียวเลย
จ๊ะ
ก็นั่นแหละ
บอสโจโทรมาล็อกไว้บอก
บ่อยเบา
นั่นแหละ
สิกินยาอ้างสิกินยาสิบ่เว้าจะอยากไปเบิ่งว่าซั่น
แมน นั่นแหละ
อืม
พ่อไปหาหมอให้ล็อกคิวไว้เลยว่าห้ามปิดร้านก่อนจะปิดร้านแล้วมาเปิดได้ไหมสะดอก เออ หมอเราก็ดีดีกระทาแล้ว ฉันเห็นแล้วไปนอนเลยให้นอนเลย
เออ
อยากมาเบิ่งโชว์
ยาจะดีขนาดไหนถ้า
ไม่นอน
ไม่นอนก็ไม่มีความหมายอย่าดื้อ
เออ
นั่นแหละโอเค
บอสโจพูดแล้ว
พูดไม่ออก
ถึงตี 1เหรอ
ในวันที่พี่อิงไม่มีเสียง
ตี 5
ไม่ว่าแจกพ่อหาเงิน
เฮ้ย
พ่อหาแสนเปิดวงพอวิ่งมาได้สิวันไอ้พ่อหาแสนสิมัน คือว่า
ล่ามคือเบาดีแท้
เออ
เป็นล่ามอยู่ตัวดิ
แล้ว
อย่าบอกพ่อแล้วอย่าบอกหลาย
เอาบอส
มันจะเสียงกูมี
อ้าว
ไป
ไม่เขาไปนู่นเขาต้องไปเป่านู่น
ไปจะไปเป่านู่นเลยจะไลฟ์สดไงจะไลฟ์สดที่เพจก่อน แล้วก็จะเข้ากลุ่มปิดไปเป่าอยู่บนเลยไป
มาเบิ้งอีกก่อนมาเบิ้งอีกก่อน
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
อ่ะไปไป เหมียว
เอาสวัสดีค่ะ
ชิว
พี่วี
ว้าว
สอง
ว้าย
พี่มีกลัวแมว ซอบีกลัวแมว
สอนุชกลัวแมว
เย้
ไม่
ไม่บี
ค่อยใหญ่อยู่แล้ว
อ่ะ YouTube
ไม่บีไม่บีเดี๋ยว
ชั้นสอง
พ่อเดี๋ยวมาอยู่น้ำกันเนาะ
ต้องรอหลังจากไลฟ์ก่อน
มันสีแรงมาทางนี้เนาะ
แค่ซ้อมคนเดียวนะไม่บี
โอเค โอเคแต่ห้ามพูด
เด้อเด้อพ่อเด้อพ่อสัตว์
ไป ไปไปนู่นเลยไป
สวัสดีค่ะ
เธอถือเด้อ
อันนี้ก่อนแล้วค่อยบี
อุ๊ย
ไม่บีกลัวเด้
พี่ยาอ๋อ
ไม่บีกลัว
ดู น้อง YouTube บอกว่าแม่บีกลัวว่างั้น
เจบีเจบี เจบี
Happy Birthday น้องลำเพลินนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
อย่าไปนู่นกัน ไปบอก
จุ๊บ
อ้าวแล้วตัวนั้นล่ะไว้ไหนอ่ะ
ยี
อะไรสีส้มอ่ะตัวไหนอ่ะที่เอามาให้วันเกิดอ่ะ
อะไร
เดี๋ยว
โอ้ย นี่เป็นสาวแล้วกี่ขวบลูกกี่ขวบปีนี้กี่ขวบ
ไม่ได้ ไม่ได้มันต้องเซอร์ไพรส์ไม่ได้ ไม่ได้เจได้
ว้า เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะทำไมใหญ่จัง
ลำเพลินลำเพลิน
โอ้ยเค้กตก
ว้าว
เป็นไงเป็นไง
เกือบอยู่ทั้งหน้าพุ่นอ่ะ
ใครเราออกคนนี้แม่ข้างหน้า
ฮะ ปะแม่พีท
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปเป่าบ้าน
แม่พีทแม่น้องอุ๋งอิงค่ะ
วันนี้แม่กับพ่อไปดูแลลูกสาว
ไปดูแลลูก ปะ มื้อนี้สวยเป๊ะเลย ยางก่อนเด้อบ่เห็นหน้ายางบ่ยางก่อนบ่ได้เด้ ฉีดยาแล้วมั้ยเนี่ยลูก เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย
ไม่หายหมอบอกพรุ่งนี้เช้าไปใหม่
ไปอีกเดี๋ยว เดี๋ยวก็หาย อุ้ยบ่ฉีดอีก
มันดื้อมันบ่เศร้ากับไปไหมอีก
เดี๋ยวก็หาย
มันจะเจ็บซ้ำกัน ข้างนี้เจ็บแล้วมันบอกนี่เจ็บข้างนี้
หาหมอแล้วเดี๋ยวก็หาย 4 ทุ่มนี่จะเปิด เวทีแสงสีเสียงแล้วค่ะ ตื่นเต้นมาก ยิ่งใหญ่อลังการมาก ที่นี่อลังการมากอะ ปานห้านมิ่งไฟมาแล้ว หมอไม่ให้พูด ปาด
เดียว
แมนแต่ว่าเพิ่นอยากมาเบิ่งโชว์เพิ่นสิมาขอนางเบิ่งซื่อๆบ่ให้เว้านำหมู่สิบ่เว้านำหมู่
ตอนนี้ต้องใช้ภาษาใบ้นะครับ
อาจจะบ่เว้าอาจจะบ่พูด เวลาไปเบิ่ง
สักสองสามรอบ
พอเพิ่นเลยคือ แต่ว่าเห็นแล้วกลับเลยเด้ว่าซั่น ก็เลยโอเคกันแล้ว
บ่บอกอีหลีที
อันมีเสียงนี่ให้กลับบ้านเลย
เดี๋ยว ผมสิบอกนะพี่ ผมจำได้ว่าวันที่ 21 ถ้าฝนไม่ตก
แม่นจ้ะ
คือเขามีส่วนร่วม
บ่แม่นบ่แม่น
รู้กันแล้ว
คิดเห็นปอมแปมเนาะ
ปอมแปมจอนบอกมาเลย
หล่อ
รอปอมแปมไม่หลาย
แปมหลาย เออผมแม่อันนี้กับน้ำแกงผมแปม
เก้าอี้
โอ้แต่ว่าปอมแปมเก่งเด้2 อาทิตย์เนี่ย
โอ้ผมแปม2 อาทิตย์กูนี่
อันนั้นคือเสียงมีปัญหาอย่างหนัก
โอ้ยอาจารย์ทีเลยใหญ่อุ๋งอิ๋งฝากช่องให้บ่ได้อุ๋งอิ๋งเว้าบ่ได้
ช่องนี้ไหมช่องมือมีสาวน้อยไหมฝากช่องกันอีกก็ไม่ได้
ได้ก็ได้ได้ก็ได้
พอนนท์ก็เป็นผู้เอาให้อีหลานนะคะ ลิปซิงแม่ลิปซิง
เอาจะไม่บอกเอา
สวัสดีครับพี่น้องฝากติดตามช่องอาจารย์ที
กอไก่งองู6600นะครับขยับรถด้วย
เมือมิกลำเพลินโชว์ Official ให้กีฬาได้ด้วยจ้า
กอไก่งองู6600ครับ
ช่องพ่อหลอดน้ำด้วยจ้า ช่องพ่อหลอดได้ด้วยจ้า กดคนละสองสามเพียก็ได้จ้า
อันบัดนี้ช่องลุงปิยะค่ะ6 20,000แล้วเขาจะให้มาไลฟ์
ช่องลุงปิยะเหลืออีกเท่าไหร่
ของลุงปิยะบอก
ช่องลุงปิยะเหลืออีก 2,000 นะครับ ตอนนี้ที่ได้มาแล้ว พี่น้องเข้าไปกดติดตามนะครับ ช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ นะครับ เป็นเยี่ยไหนมันอยากว่า ไม่ได้ฝากใจเลย ก้อนได้ลูก
แม่แป๋วเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องลำเพลินแล้วค่ะ
ไม่ว่าของวัน ฝากพี่น้อง เข้ากลุ่มนะครับอีกประมาณ หลังจากจบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กดปิด เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เป็นกำลังใจให้น้องหายไวๆค่ะ เดี๋ยวฉีดยาแล้วจะเดี๋ยวมื้ออื่นก็มีแสงเดี๋ยวมื้ออื่นแสงกลับมาแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ